สวัสดีครับ พวกเรา ชมรมไม้พลอง ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีข้าพเจ้า นายไสวช่างลือกุลอายุ 77 ปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนงเยาว์แซ่เจียอายุ 76 ค่ะ เย้
สวัสดีค่ะประนอมโกมลค่ะ อายุ 75 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะวรักษ์จันสายอายุ 73 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะลาวันคำไพอายุ 69 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวินจันแย้มอายุ 77 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะสำเนาช่างเรืองคุณค่ะ อายุ 76 ปีค่ะ
ท่ายืดเหยียดนะครับ 1 2 3 4 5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  1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 ท่าต่อไปท่าเวียงข้างเริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าพายเรือเริ่ม 1 2 3 4 5กลับข้างครับ 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าหมุนกายหมุนเอว 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าตาช่าง เริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าว่ายน้ำวัดวา 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่ากรรเชียงถอยหลังเริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปดาวดึงส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกตัวตรงเริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่านกบินเริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าทศกัณฐ์โยกตัว เริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่ายกน้ำหนัก 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่านวดตัว เริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปท่าดัดหลังเริ่ม 1 2 3 4 5ท่าต่อไปนี้ท่ายืดเหยียดนะครับ 1 2 3 4 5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 ก้ม
1 2 3 4 5
เงย
1 2 3 4 5
เอี้ยวขวา
1 2 3 4 5
เอี้ยวซ้าย
1 2 3 4 5
ตะแคงขวา
1 2 3 4 5
ตะแคงซ้าย
1 2 3 4 5
ท่าต่อไปบริหารเอวนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เหวี่ยงแขนนะครับ1 2 3 4 5อ้าวหายใจเข้านะลึกให้เต็มปอดนะครับ1 2 3 4 5
ไม่
1 2 3สุขภาพดีไม่มีขายเฮ้สุภาพเป็นสวัสดีครับสวัสดีครับ